ไม่มีที่นอนเหรอคะ ไม่มีที่นอนเหรอคะ ฮะ ที่นอนไม่มีเหรอคะเชิก ฮะ หนูไม่มีที่นอนเหรอคะ ฮะ ไอ้ที่นอนที่เยอะแยะน่ะไม่นอนเหรอคะ ที่นอนส่วนตัวนะคะ นอนไปทั่วตามซอกตามมุมนะคะ โชคเอ้ย โชคเอ้ย ตามซอกตามมุมนอนไปทั่วเลย นี่ซอกกระจกเนี่ยก็ชอบจังเลย ฮะ จะนอนตรงนี้ใช่ไหม หนูจะนอนตรงนี้ใช่ไหม นอนมองรถเหรอ เหรอ มันเฝ้าบ้านเหรอ เป็นหมาหรือเป็นแมวเนี่ย ฮะ หมาหรือแมว ว่าไง นอนตรงนี้ใช่ไหม เอ๊ะเอ๊ะอย่านะอย่านะ อะไรอีก อะไรอีก เอ๊ะ หาอะไรอีก หาอะไรอีก มุดละ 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 แต่ยอม แต่ยอม <laughs> อะไรละ ฮะ ฮะ อะไร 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 อ้าว เฮ้ย ไอ้โชคมีสองตัว โชคมีสองตัว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย กระจกสะท้อน <laughs> เอ้ย เอ้ย กระจกสะท้อนซะแล้ว โชคมีสองตัว อามุด เดี๋ยวออกมาไม่ได้ทำไงหนู ฮะ มันจะนอนอยู่ในซอกเหรอ ฮะ เออ ไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์อะไรทั้งนั้นนะคะ กระจกสะท้อน อันนี้คืออะไร คือหนูทำอะไร คือหนูทำอะไร คือหนูทำอะไรคะ โชคทำอะไรคะ หนูทำอะไรคะ ฮะ เอ้า มีแมวสองตัว มีแมวสองตัว <laughs> โชคมันมีหนูสองตัว เฮ้ย เอ้ย ไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ นี่ก็ถ่ายจากภาพจริง ไอ้ยา กระจก <laughs> มันกระจกนะคะ มันสะท้อน เอ้า โอ้ โชคน่ารักที่สุดเลย แม่มีลูกสองตัว แม่มีลูกสองตัว จุบกัน จุบกัน จุบ จุบ เออ จุบ เออ จุบ จุบกันในกระจก เออ น่ารักจังเลย แมวฝาแฝด หูชนกันเลย ฮะ ฮะ หูชนกันเลย อะไร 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 จะหลับเหรอ อ่ะ นอนซะสิ นอนซะสิ นอนก็นอนสิ กลางคืนไม่เห็นนอนเลย คืนลืมตาโพงเลย ตกใจตัวเอง <laughs> ตกใจ งงว่าโอ้ตัวกูไปอยู่ในนั้นได้ยังไงโอ้ตายแล้วไอ้โจกเอ้ย มันจะงงครับนั่งนี่งงแล้วเหรอลูกนี่งงแล้วเหรอฮะ งงแล้วเหรอหนูงงแล้วเหรอ อะไร เออ อะไร ไม่มีเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ไม่มีเพราะทำไม่เป็นแหม วันนี้ตาหนูคู่กันแล้วอ่ะ โชคจะนอนตรงนี้ใช่ไหม จะนอนตรงนี้ใช่ไหม ฮะเมื่อไรจะออกมาเนี่ยออกมาเถอะลูกไม่ให้อภัยแล้วออกมาเถอะโชค ออกมาเถอะโชคเอ้ย ไม่ออก มีซอกโซฟาเนี่ยนางไม่ออกนะคะ นางไม่ออกนางก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ นางก็ชอบอยู่อย่างนี้นะคะซอกตามมุมนะ ที่นอนนางไม่นอนนะคะที่นอนส่วนตัวไม่นอนนะคะ นางก็จะหลับแล้วนะคะก็เคลิ้มเคลิ้มหลับ โอ้นอนนะคะนอนนะคะนอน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 นะคะ โอ้นอนนอนแม่เอเอ เอ เอ นอนไหมนอนไหม อ่ะเกาคางเกาคางเอ เอ เอ แล้วแม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วหนูอยู่นี่นะ แม่ไปแล้วนะ แม่ทำงานทำการก่อนเต้นอยู่หนูไม่ต้องทำอะไรพอดีเลยด้วยเอ้ย โอ้โหยชอบพี่เก๋าเหรอ โอ้ย แม่ชอบจังเลยที่หนูอยู่อย่างเงี้ยมีเหมือนสองตัวน่ารักจังเลยนี่ ฮะเสียงอะไร เสียงอะไร ป้าเก็บร้านแล้วไปกันเถอะ โชคไปกันเถอะ ไปขึ้นบ้านแล้วนะ ไปยัง จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหนูจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหนูอยู่ไปนะ อยู่ตรงนี้ไปนะ โอเคนะ ไปก่อนนะ bye bye นอนตรงนี้ไปเลยนะ bye bye นั่งถังตาโดยง่วงก็หลับไปลูกลูกก็หลับนะ bye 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 ค่ะ bye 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 bye.